นะฮะอยากให้น้องนกนะฮะเป็นหนึ่งแนวทางวิธีการเล่าสู่หมู่ฟังนะนี่คือสี่แยกอโศกน้องนกข้างบนจะเป็นรถไฟฟ้าลอยฟ้าบนพื้นนี่จะเป็นรถชั้นใต้ดิน
โดย โดย อ๋อ
เลยรถไปสามสี่ชั้นแล้วไปดีหรือบ่พาไปดีเนาะตกลงอยากไปหรือบ่อยากไปเดี๋ยวนี้
อยากไป อยากไป อยากไปเบิ่ง
อยากไปแล้วไปตามบาโบไปแปลกใจบ่
แปลกใจ
แปลกใจหยัง
แปลกใจมันคือสะอาดแท้
สะอาดแท้นี่นี่น้องนกเห็นถังขยะบ่
แม่น เห็น
เห็นบ่
เห็น
ใส่ล่ะบ่มีเด้
เออ อันนั้นบ่แม่น
เห็นควันอีหยังบ่
เห็น
ควันอีหยังไฟไหม้บ่
บ่รู้ว่ามันควันอิหยัง เพราะว่าบ่เคยเห็นมันออกควันจั่งซั้น
เนี่ย ฮะ
ควันรถบ่หรือว่าควันอิหยัง
นี่น้องนกมื้อนี้สิพาเบิ่งความเจริญของเมืองไทยเด้
โดย อู้ อย่าไปหั้นน่ะมึงนะ
อันไหน
อย่าไปนู่น อย่าไปตึกตัวนั้น
โอ
ตัว้ที่มันเป็นแสงไฟ
ตึก น้องนกโทรทัศน์ใหญ่
อ๋อ
เห็นโทรทัศน์ใหญ่ปะ
เห็น
อ่าน้องนกเสื้ออยู่บอกว่านี่คือถนนให้เสื้อเนาะ
เชื่อ เชื่อ
และสิ่งที่ตื่นเต้นก็นั่นใต้ท้องถนนนี่มีเมืองใต้ดิน
เชื่อ
เสื้อวะ
เชื่อ
อ้าวคือเสื้อคนง่ายเนี่ย
เพราะว่ามันสั้น ๆ อยู่ น่าจะมีรถเที่ยวไป
อ๋อ น้องนกด้านล่างนี่จะมีรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ย
อ๋อ
เห็นบ่คนนี่มาฟังนี่นี่นี่เห็นคนไปข้างลุมมาเห็นบ่
เห็น
เห็นบ่
เห็น
คนหลายบ่
หลาย
คนหลายถ้าคนหลายแบบนี้บ้านเฮานี่เห็นอยู่ไส
เห็นอยู่งานบุญ งานวัดอิหยัง
บุญหยังล่ะบุญพระเวท
บุญผะเหวด บุญสงกรานต์อิหยัง
อ๋อ บุญพระเวท
แม่น
เห็นจังซี่แล้วน้องนกนะอีกสิ่งหนึ่งที่บาวอยากเห็นคือความมีระเบียบน้องนกเห็นบ่
เห็น
รถมันจะจอดเนี่ย
อ๋อ
จอดเพื่อให้คนยางเห็นบ่
เห็น
คนจะยางข่าวเห็นบ่นะนี่คือจิตสำนึกของคนไทยคนไทยจะบ่ขับรถมั่วซั่วเด้มีระเบียบนี่นี่บ้างนี่
โดย แม่น โอ้โฮ
เห็นว่าพื้นที่ปรับนะพื้นที่จับนี่ทางลงมาอยู่ฝั่งนี้เอ๊ะมานี่มานี่เอ๊ะจะพาน้องนกมาเบิงสิ่งที่บอกไว้เลยว่าความเจริญของเมืองไทยนะฮะวันนี้บาโบเองก็ที่ว่ามามาหลายแต่หลายเถื่อนะอยากฟ้าคนบ้านเฮามาเบิงมาเห็นเด้
โอ
นี้่เป็นไดเป็นได
สูงแรงอีหลี
เห็นบ่ความสูงจากความสูงน้องนกมองมาข้างล่างนี่มุมนี้
เห็น
น้องนกตึกนี่
โอ้ สูงแฮงอีหลี
สูงป่ะ
สูง
ยังมีสูงกว่านี้เด้
แม่น
ยังมีสูงกว่านี้เด้ น้องนกมานี่มานี่ เห็นยังบ่
เห็นคนย่าง
เห็นยังบ่
เห็น
นี่แหละประเทศที่เจริญ โอ้โห
บ่คือบ้านเราเด้เนาะ
ฮะ
บ่คือบ้านเรา
บ่คือบ่บ่คือบังไหนเอาบ่คือบังไหน
บ่คือแต่แบบ บ่มีรถจอดแบบนี้แล้วก็บ่มีรถคนย่างแบบนี้
อ๋อ น้องนกมีคนบอกว่าประเทศไทยบ่เจริญน้องนกเชื่อบ่
บ่เชื่อ
บ่เชื่อ เจริญบ่เนี่ย
เจริญ
เจริญจังได ตึกสูงใหญ่ว่าซั่นเถาะ ไฟแสงสี
แม่น
นี่พาน้องมาปูเสื่อ พาน้องมาปูสาดปูเสื่อเบิ่งเบิ่งหนังนะเนี่ย นี่เนี่ยน้องเนี่ยน้องเนี่ย พาน้องมาปูเสื่อปูสาดเบิ่งเนี่ย
แม่น
เห็นควันเอียงบ่
เห็น
ควันเอียงไฟใหม่บ่
บ่รู้ว่ามันควันอิหยังเพราะว่าบ่เคยเห็นมันออกควันจั่งซั้น
เนี่ย ฮะ
ควันรถบ่หรือว่าควันอิหยัง
อันนี้เป็นควันพ่นหมอกเด้
อ๋อ
เพิ่นจะพ่นหมอกแบบว่าแบบว่ากรุงเทพเนาะเพิ่นจะมีปัญหาเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า
อ๋อ
ฝุ่นน่ะนะเพิ่นก็เลยพ่นหมอก นี่เบิ่งรถนี่
โอ้
น้องนกมาเบิ่งใกล้ๆรถนี้ นี่แหละคือความเจริญนี่แหละคือความศรีวิไล ปกติแล้วน้องนกเคยเห็นเอียงแบบตื่นเต้นตื่นเต้นจังซี่อยู่บ่
บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็น เบิ่งน้องนกนี่คือจังถูกบังคับมาเด้เนี่ย
บ่แม่นเต็มใจมา
บ่แม่นอืม เห็นบ่นะเห็นบ่นะ
เห็น
มองจากฝั่งนี้ขึ้นไป
สูงมาก
เอาจังซี่เดี๋ยวบาวโบสีผ้าน้องนกไปเบิ่งชั้นใต้ดินเด้
โอเค
เป็นหยังคือเสือว่ามีชั้นใต้ดิน
บ่รู้เพราะว่ามันสะเทือนอยู่ตอนนี้
ก็ข้างลุ่มเนี่ย มีใต้ดินเด้ เราคิดว่าว่าคนเขาคืออยู่ได้
บ่รู้คือกัน
ก้าวลงไปอยู่บ่
บ่กล้า
ฮะ
บ่กล้า
บ่กล้าแสดงว่าย่าน
แม่น
เอา จากไหนเนาะมูเนี่ย สิพาไปดีหรือบ่พาไปดีเนาะตกลงอยากไปหรือบ่อยากไปเดี๋ยวนี้
อยากไปอยากไปอยากไปเบิ่ง
อยากไปแล้วไปตามบาโบไป ตอนนี้น้องนกเห็นคนหลายน้องนกเบิ้งน้องนก นี่นี่นี่
อ้าคนหลายแฮงอีหลีเนาะ
เห็นคนยางลงบันไดปะ
เห็น
เขาสิไปมองหนังกันนี่นก
ไปตรงนี้บ่
ฮะ เขาสิไปใต้ดิน
อ๋อ
เดี๋ยวดินสิอยู่ทับหัวเลยระวังเด้ ตอนนี้จะพาน้องนกไปชั้นใต้ดินแล้วเด้ น้องนก
ตอนนี้กำลังลงคันไดเลื่อน
ตอนนี้ก็ถือว่าลงมาชั้นใต้ดินแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะความรู้สึกแรกของสาวนกเพิ่นก็ตื่นเต้นแต่ว่า เพิ่นอายเนาะ โอ้โห น้องนก คนหลายบ่
หลาย สงสัยเป็นหยังมันคือสะอาดแท้
ฮะ
สงสัยเป็นหยังมันคือสะอาด
ตอนนี้เราอยู่ชั้นใต้ดินแล้วเด้
โอ้
น้องนกเขาจะลงบันได อ่าย่างลงดีกว่าเด้อ
ตัวนี้บ่
แมนมีลิฟต์พร้อมหรือสินั่งบันไดเลื่อนเป็นบ่
เป็น
เป็นแต่เราลงไปตันใต้ดิน อ่าเขามาจากชั้นบนอันนี้ชั้นที่สองเด้
อ๋อ
ข้างล่างก็มีอีกชั้นหนึ่งเด้น้องนก
แม่นบ่
แล้วก็ลงไปอีกชั้นหนึ่งเด้ หายใจออกบ่
หายใจออกอยู่
เย็นบ่
เย็น
โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะมื้อนี้คนหลายหลายเด้
เย็น
น้องนกคนหลายบ่
หลาย ป๊า คือหลายแรง
โอ้โหหลายแห้งนี่มองซื้อตั๋ว น้องนกมาฟังนี่ ไป
ป๊า
คนหลายบ่
หลาย มันมีอีกทางหนึ่ง
น้องนกแปลกใจบ่
แปลกใจ
แปลกใจยังมียังอยากถามบ่
เป็นหยังมันคือมีอุโมงค์อยู่
ฮะ
อยู่บ่อนนี้
ว่า
เป็นหยังมันคือมีอุโมงค์อยู่บ่อนนี้
อะไรนะ
เป็นหยังมันคือมีอุโมงค์อยู่บ่อนนี้
อันนี้มันอุโมงค์ได้เป็นชั้นใต้ดินเด้
แม่นบ่
เบิ่งพื้นนั่นเบิ่งพื้นนะ เบิ่งพื้นนะ แปลกใจบ่
แปลกใจ
แปลกใจหยัง
แปลกใจมันคือสะอาดแท้
สะอาดแท้นี่นี่น้องนกเห็นถังขยะบ่
แม่น เห็น
เห็นบ่
เห็น
ใส่ล่ะบ่มีเด้
เออ อันนั้นบ่แม่น
บ่มีเด้
บ่มีเนาะ
นี่คืออีกชั้นใต้ดินเดี๋ยวขึ้นไปทางบันไดเดือนเด้อ
โอเค
นี่แหละคนหลายแต่สะอาด นี่ อ่ะ ทั้งที่คนหลายแต่ว่าสะอาดเนาะ น้องนกนี่เป็นคนเสือคนง่ายเด้ เสือคนง่ายบอกว่ามีชั้นใต้ดินก็เสือแหมบอกทั้งทั้งที่บ่เคยมา เคยเห็นอยู่ไสน่ะคือว่าเสือเร็วแท้
เห็นอยู่ในโทรทัศน์แบบเป็นโฆษณาอิหยัง
อ๋อเห็นในโทรทัศน์ เนี่ยมาฟังเนี่ย นอกจากชั้นใต้ดินแล้วน้องนก มีห้างอีกเด้ เนี่ยฟังนี่เป็นห้าง
อ๋อ
ปะ มีห้างมีห้องน้ำพร้อมเด้น้องนก
อ๋อ
นี่ไงขยะ
อ๋อ มีแม่บ้านมาเก็บเนาะ
ฮะ
อยู่นี่มีแม่บ้านมาอนามัยตลอดเนาะ
มีตลอดและก็มีห้องน้ำน้ำน้องนก นี่เห็นปะ และมีร้านตัดผมนำนี้น้องนก
แม่น
สะดวกบ่
สะดวก
ประเทศไทยเด้นี่
<chuckles>
หอมบ่
หอม
น้องนกอย่าลืมเด้อเวลาเห็นแล้วนะ กลับบ้านไปอย่าลืมเล่าสู่หมู่ฟังเด้
โดย
ว่าได้เห็นเมืองไทยเลยเด้ เป็นไดเป็นไดคนหลายบ่
คนหลาย
นี่ นี่แหละคือสิ่งที่อยากให้อ่า วัยรุ่นหนุ่มสาวคนลาวเราเนี่ยมาเห็นความเจริญเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะเอาไปอ่าเป็นแนวทางบอกเล่าสู่กันฟังว่าประเทศไทยเขาเจริญอีหลีเด้คนเจริญอีหลีเด้ น้องๆต้องเข้าแถวด้วยนะ ขึ้นบันไดจะเข้าแถวด้วยนะนี่
เอ้า กลับมาทางเก่าบ่
นี่คือการเข้าแถวสร้างระเบียบของคนไทยนะครับ วันนี้พาน้องนกมาสัมผัสชั้นใต้ดิน ให้เห็นกับตาแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะขึ้นไปถามความตื่นเต้นของเพิ่น เบื้องจากน้องนกเลยเพิ่นเพิ่นเพิ่นเงียบๆนะเพิ่นเงียบๆเพิ่นบ่ บ่ค่อยที่จะแสดงอาการเนาะเพิ่นจะแบบแต่ว่าอยากมาเห็นอยากมาเห็นถามอะไรอยากมาเห็น น้องนก จากชั้นใต้ดินน้องๆตอนนี้มาฝั่งนี้เห็นบ่
เห็น อุ๊ยเห็นเครื่องบินพร้อม
ฮะ
เห็นเครื่องบินพร้อม
โอ้ยนบ่ โอ้เครื่องบินบ่คือตาดีแท้ คือตาดีแท้ ไปข้ามไประวังรถเด้อ ไป อ่ายืนอยู่จุดนี้น้องนก นี่แหละคือสิ่งที่บ่าวผู้เองอยากให้น้องนกเห็นนะฮะแล้วก็มาสัมผัส ถามแน่ความตื่นเต้นเป็นอย่างไรเป็นชั้นใต้ดินแล้ว
งามแฮง
ฮะ
งาม
งามบ่
งามสะอาด แล้วก็สะอาด
ไปเราสมูฟังได้อย่าลืมเด้อนะฮะนี่คือสิ่งที่บ่าวผู้เองครับ
โดย
แต่มาแล้วก็อยากให้หนุ่มสาวชาวลาวได้เห็นนำเนาะ อ่ะ นี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะความตื่นเต้นที่บ่าวผู้เองมาแล้วอยากให้หนุ่มสาวได้เห็นนำนะฮะอยากให้น้องนกนะเป็นหนึ่งแนวทางวิธีการเล่าสู่หมู่ฟังนะนี่คือสี่แยกอโศก
โดย
น้องนกข้างบนจะเป็นรถไฟฟ้าลอยฟ้า
โดย
บนพื้นนี่จะเป็นรถชั้นใต้ดิน
อ๋อ
หรือลงไปสามสี่ชั้นแล้ว ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้น
เอาแสดงอาการตื่นเต้นจังไดแบบโอ้ยตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นแบบบ่ออกอากาศ
บอกอาการกะฝากกันแล้วกันเนาะพี่น้องฝากท่านผู้ชมเนี่ยฮะกะที่ว่ามากกะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเนาะน้องนกนะฮะพนนกท่านมีช่อง YouTube นะฮะอยากเฮ็ดบ่
อยาก
อยากเฮ็ดเดี๋ยวจะพาน้องนกเฮ็ดช่อง YouTube เนาะคลิปวิดีโอนี้จะพาน้องนกไปที่สยามสแควร์อีกสถานที่หนึ่งแหละครับเป็นสถานที่ที่บอกกันว่าหลายๆคนหลายๆคนเพิ่นก็อยากจะไปสัมผัสเนี่ยโดยเฉพาะหนุ่มสาวชาวลาวเนาะพี่น้องเดี๋ยวตามมาโบไปแล้วกันเนาะน้องนกเนาะไปแล้วปะบ๊ายบาย